Mitsubishi Triton 2.5 GLS Plus มาในปี 2012 ราคาเปิดตัวที่ 369,900 ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้น เราไปดูรีวิวกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยจะมารีวิวน้อง Mitsubishi Triton ตัว 2.5 คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว GLS Plus อย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูรถกันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะน้องก็จะมาในคันสีดำเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นหน้าเก่าโฉมเก่าอยู่เนาะเพราะว่ามาในปี 2012 ในส่วนของตัวไฟของน้องเนี่ยเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มีอะไรมาให้ครบหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็ตัวกระจังหน้าของน้องคันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายรังผึ้งเลยนะคะ มีระบายอากาศมาให้เรียบร้อยนะทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะอย่างนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะน้องก็จะมีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยทางเรานะคะก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะยางมาในขอบ 18 เลยนะคะ เป็นยางมิชลินนะสำหรับน้องตัวนี้ออกไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็น้องตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนาะดูจากระดับความสูงก็น่าจะรู้แล้วนะคะ กระจกเนี่ยน้องเป็นกระจกโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้มให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้น้องเป็นตัว4ประตูนะคะ กุญแจเป็นแบบรีโมทด้วยแล้วก็มีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ติดฟิล์มให้แล้วค่ะ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ รถจากทางเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้ค่ะถัดมาเลยดีกว่านะคะเนาะเราก็จะเจอกับเจ้าตัวน้องแม็กไลเนอร์นะคะ ตัวนี้ก็ขอแจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้น้องเคยใส่หลังคามาเนาะแต่ว่าได้ทำการถอดออกไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยการเจาะอยู่นิดนึงนะคะเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานใด ๆ เลยนะคะสำหรับน้องตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะคะเนาะเราก็จะเจอกับไฟเบรกนะคะดวงที่3จะอยู่ตรงเบ้ามือจับที่เปิดฝากระโปรงของน้องนะคะเนาะแล้วก็มีบันไดท้ายมาให้ในส่วนของตัวบันไดท้ายเนี่ยน้องก็มีเซ็นเซอร์ระบบรักษาความปลอดภัยให้แล้วอีก 2 จุดนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมอีก 1 คู่เลยแล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายของน้องเนี่ยแยก layer มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมเพิ่มมาให้อีกนะคะ กับตัวรถนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเราก็ได้เช็ดทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้แล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้ด้วยแต่ทีนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของตัวด้านในของน้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าข้างในน้องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องนะคะ น้องก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างๆ หรือว่าในตัวของเรื่องเบาะของน้องนะคะ แล้วก็น้องตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะน้องก็จะมีโหมดให้เล่นค่ะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ปรับคลื่นเปลี่ยนคลื่นก็ได้เช่นเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็คือที่สำคัญเนี่ยน้องมี SRS Airbag คู่หน้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งประตูนะคะ น้องจะตัดมาด้วยสีเทา กระจกเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะออโต้1บานก็คือบานคนขับนะคะ แล้วก็บานประตูของน้องนะคะ ถ้าบานไหนเปิดอยู่นะคะ น้องจะมีไฟแจ้งเตือนบอกทุกบานเลยนะทั้ง 4 ประตูเนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของตัวคอนโซลข้างหน้าของน้องกันต่อเลยนะคะเนาะคอนโซลหน้าเนี่ยตรงฝั่งผู้โดยสารนะเขาก็จะมีช่องเอาไว้ใส่ของให้เราแล้วนะคะเนาะพร้อมกับช่องด้านล่างอีกหนึ่งช่องเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอน้องเนี่ยเป็นแบบตัวเรือนไมล์นะคะ บวกดิจิตอลค่ะแสดงเกียร์บอกนะคะ แสดงเลขไมล์แล้วก็ในส่วนของตัวเลขไมล์น้องเนี่ยอยู่ที่ 201,000นะคะเนาะแล้วก็หน้าจอของน้องตัวหน้าคอนโซลกลางนะคะ จะมาในหน้าจอ touch นะ สามารถ touch ได้เล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยน้องเป็นแอร์แบบ manual นะคะ หรือว่าระบบอัตโนมือเนาะไฟฉุกเฉินก็คือจะอยู่ทางด้านข้างของแอร์เลย แล้วก็จะเจอกับเครื่องเสียง เครื่องเสียงน้องเนี่ยรับคลื่นวิทยุค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FM AM MP3 AUX หรือว่า USB นะคะเนาะอ่ะ ถัดลงมานะคะ เราก็จะเจอกับช่อง USB ของน้องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะตัวเกียร์ของน้องเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาในตัว 4 ประตูก็คือขับง่ายนะคะ ขับสบายอย่างแน่นอนนะ แล้วก็มีช่องใส่ของมาให้เยอะมากเลยนะสำหรับตรงคอนโซลตรงงานตรงนี้ แล้วก็เบรกมือน้องเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ พร้อมกับที่พักแขนด้วย ที่พักแขนของน้องนะคะ ก็ยังสามารถใส่ของได้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเบาะของน้องเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเนาะก็คือเช็ดทำความสะอาดง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวด้านหลังของน้องเนี่ยน้องจะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือด้านในเนี่ยนั่งสบายอย่างแน่นอนนะสำหรับตัว 4 ประตู ฝ้าเพดานด้านบนนะคะบังแดดของน้องนะคะ โอ้โหก็คือยังไม่มีกระจกมาให้นะคะ ฝั่งคนขับเนาะแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมี แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการแบบว่าเปื้อนอะไรมาเลยนะคะ ไม่มีรอยเจิมด้วยนะคะสำหรับฝ้าเพดานคันนี้เนาะแล้วก็เราเจอกับไฟข้างหน้าหนึ่งดวงนะคะ พร้อมกับช่องใส่แว่นของน้องก็คือใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีไฟตรงกลางเก๋งมาให้อีกหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคร่าวๆเนาะโดยรวมสำหรับในตัวด้านในรถเนาะแต่นี้เราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องของน้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเครื่องน้องเนี่ยเป็นยังไง เข้ามาในส่วนตัวหน้าห้องเครื่องของน้องนะคะ น้องก็เป็นเครื่องเดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีหรือว่าเม็ดอาร์คนะคะ ก็คือยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง common rail นะคะ DID ค่ะ VG Turbo นะคะสำหรับน้องตัวนี้แล้วก็มาใน 2,500 cc นะจ๊ะ คันนี้น้องมี ABS ค่ะ จุดกระจายแรงเบรกให้แล้วนะคะ เรียบร้อย อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวต่างๆนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะเนาะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดล้างให้แล้วนะคะลงแว็กให้อย่างเรียบร้อย แบตเตอรี่ค่ะน้องยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ฝากระโปรงน้องนะคะ ก็มีแผ่นกันความร้อนไว้ให้แล้วนะคะ ขนาดสายเนี่ยยังเป็นสายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ จุดแต้มสีก็คือยังมีอยู่เลยนะ แล้วก็รถจากทางเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะตรวจสอบเจอนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเต็มราคา 100% เต็มเลยนะคะ แล้วก็ทาง มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ มีการรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลให้อีกด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อมาเลยที่ช่องทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับอย่างรวดเร็วทันใจอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะน้องเนยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวคันไหนนะคะ ก็ฝากติดตามฝากดูฝากรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย